หลังคา คอกผสมแล้วก็ที่ครอบสุ่มไก่หนุ่มนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ เสร็จวันนี้วันที่ 25 ไม่ได้จ้างใครฮะ ก็ทำกันเอง ทำอยู่สองคน พ่อ แล้วก็ คอกผสมเหมือนเดิมครับ 6 ล็อก จะดูท่ามันจะกว้างเกิน แบ่งเป็นสาม แต่ดูก่อนนะ น่าจะขังไก่หนุ่มๆ รุ่นๆ ประมาณสักตัวได้ผมว่านะ แล้วก็สังเวียน ก็สังกะสีก็ไม่ใช่สังกะสีใหม่นะฮะ เป็นสังกะสีไปซื้อสังกะสีมือสองมา ก็ไอ้ตรงที่รั่วๆ นี้ก็จะไปซื้อแผ่นฟอยล์มาปะเอา มีน้อย น้อยๆ ไปก่อนฮะ ใจรัก แล้วก็ต้องสู้ ค่อยขยับขยาย มีตังก็ค่อยเพิ่มขึ้นฮะ แต่สุขภาพไก่ในนี้น่าจะดี เพราะอยู่ในป่า ต้นมงต้นไม้ฮะ ในช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมีติดสปริงเกอร์บนหลังคาให้มั่ง ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวพออัปเดต เดี๋ยวซื้อตะแกรงมาล้อมเมื่อไหร่ เสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะอัปเดตอีกทีครับผม สวัสดีครับ